สวัสดีครับสำหรับตอนที่ 3 เนี้ยเป็นเรื่องความสะดวกในการเข้าถึงพื้นที่ทำเลที่ตั้งของพื้นที่มี 2 เรื่องหลักๆ ดังนี้นะครับ คือ 1. การศึกษาเส้นทางเดินธรรมชาติ หรือการเข้าถึงพื้นที่การกางเต็นท์ 2. หลักการเลือกทำเลที่ตั้งของพื้นที่กางเต็นท์ เราลองมาดูซิว่าการศึกษาเส้นทางเดินธรรมชาติ หรือการเข้าถึงพื้นที่การกางเต็นท์เนี่ยควรจะประกอบไปด้วยอะไรบ้าง โดยอาจารย์ขอยกตัวอย่างที่นักจัดการแคมปิ้งของอย่างพวกเราเนี่ยควรที่จะต้องรู้นะครับ ในการเดินทางเข้าพื้นที่แคมปิ้งของพวกเราเนี่ยมีเฉพาะเส้นทางเดินธรรมชาติอย่างเดียวหรือไม่ หรือสามารถเข้าถึงผ่านช่องทางอื่นได้อีก เช่น อาจจะเข้าถึงผ่านทางน้ำโดยการล่องแพเป็นต้น มีถนนลาดยางหรือถนนคอนกรีตที่สามารถเข้าถึงพื้นที่แคมปิ้งได้ตลอดทั้งปีหรือเปล่า หรือบางปีนั้นน่ะโอ้โชคร้ายหน่อย ถนนอาจจะมีการปรับปรุงก่อสร้างทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยอาจจะเกิดความลำบากในการเดินทางก็เป็นไปได้นะครับ หรือมีบริการรถรับส่งเข้าพื้นที่ของพวกเราหรือไม่ เช่น มีรถเมล์รถสองแถว วินมอเตอร์ไซค์ รถรับจ้างสาธารณะ หรือเรือรับจ้างเป็นต้น คราวนี้เราลองมาดูหลักการเลือกทำเลที่ตั้งของที่กางเต็นท์ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันเลยนะครับ สำหรับการเลือกทำเลที่ตั้งของที่กางเต็นท์เนี่ยอาจารย์ขอเน้นย้ำเลยนะครับว่าถ้าหากเราเลือกทำเลที่ตั้งไม่ดีแล้วเนี่ยจะทำให้เกิดอันตรายโดยตรงกับนักท่องเที่ยวที่มาแคมปิ้งกับพวกเราได้ ซึ่งถ้าหากนักท่องเที่ยวของเราเกิดเป็นอะไรขึ้นมาแล้วก็คราวนี้แหละเรื่องใหญ่แน่ๆเลย เอาละเราลองมาดูกันสิว่าเราจะต้องพิจารณาอะไรกันบ้าง 1. ทำเลที่ตั้งต้องไม่อยู่บนเส้นทางน้ำไหลหรือมีโอกาสเกิดน้ำไหลบ่าผ่าน 2. ไม่ตั้งเต็นท์ในพื้นที่ที่เปราะบางหรือเสี่ยงต่อการเกิดผลกระทบได้ง่าย เช่น พวกเราจะต้องไปตั้งเต็นท์ให้อยู่ในจุดที่ปลอดภัยจากพายุฟ้าผ่าพื้นที่เสี่ยงต่อไฟป่าการพังทลายของดิน ไม่ไปอยู่ใกล้หน้าผา แหล่งน้ำอันตรายที่อยู่ของสัตว์ หรือที่ที่มีพืชพันธุ์ธรรมชาติที่เปราะบางตายได้ง่าย 3. หากทำเลที่ตั้งของพวกเราเนี่ยอยู่ในพื้นที่ห่างไกลแล้วเราก็จะทำให้มีศักยภาพในการจัดกิจกรรม ศึกษาทางธรรมชาติได้อย่างเข้มข้นมากขึ้นอีก เช่น การส่องสัตว์ป่าในเวลากลางคืนนะครับ 4. ทำเลที่ตั้งต้องเป็นบริเวณที่ได้รับแสงแดดและลมพอสมควร ไม่อับทึบหรือชื้นจนเกินไป อากาศปลอดโปร่งถ่ายเทได้สะดวก เย็นสบาย ยุงและแมลงรบกวนน้อย